ตากลับมา ตากลับมา ไป เดิน ดีเดินไป เดิน ช้าตาช้าช้า ดีแล้วมา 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 ดีแล้วไป ดีดีมากดี ดีเก่งมากฮีต้าดีได้มา ดีได้มา ดีได้มา หยุด เก่งมากดีเก่ง กลับมาลูกมา ตากลับมา คอยคอย ไปเดิน เก่งมาก ดี ตามไป ดี ดี ลากไปดี ดี ลากไป ดีไป ดีไป ดีลากไปชีต้า ดีลากมา ดีเดินไป เดินไป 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 เดิน ดี หยุด เก่งมากดี